ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะเล่นเกม Tom and Jerry ได้ครับ Tom and Jerry Chase <coughs> เจ็บคอซึ่งเกมนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ มันเป็นเกมกับ Tom and Jerry ที่วิ่งหนีกันนะซึ่งผมจะพามาดูตัวละครก่อนนะผมว่าจะซื้อตัวไหนดี ไม่ผมแค่มาดูตัวละครว่าซื้อตัวอะไรได้บ้างอ๋อมันมีให้อัปเกรดด้วยอ๋อโอเค คืออัปเกรดไม่ได้ คือ มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยแล้วมันก็โหลดช้าด้วยทุกคน แล้วก็นี่ครับผม ตอนนั้น นี่คือต้องซื้อไหม โอเคที่เราซื้อได้ทุกคนก็มีหลายอย่างมากเลย ได้รับจากสินค้า นี้โอ้โห โอเคนี้ก็ซื้อได้แล้วผมซื้อโรบินฮูดไปแล้วกันนะ เราได้โรบินฮูดมาแล้วทุกคน ว้าว แล้วเราก็จะมาเล่นคลาสสิกเป็นกันก่อนนะผมแล้ว EP นี้ผมจะรีวิวคลาสสิกนะผมพูดที่เรื่องอะไรหนึ่งแบบนั้นกด เอาซื้อหนูมาแล้วก็เอาก็เลือกหนูไปเลยไป เล่นหนูเหมือนเดิม เพราะว่าหนูเนี่ยคนเล่นเยอะนะแมวคนเล่นน้อยใช่เพราะว่า เห็นไหมจับคู่กันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ตานี้ผมเล่นหนูอีกตาหนึ่งผมเล่นแมวแล้วทุกคน มาเลย โรบินฮูด เอาตัวละคร นี่เป็นรูปเหรอกระโดด2ชั้นอัปเกรดเพื่อเลเวล1เพื่อร่วมทีมจะได้รับความสามารถกระโดด2โอเค ตัว เพิ่มกระโดดความสูงอ๋อโรบินฮูดส่วนใหญ่จะเป็นการกระโดดนะครับทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นการกระโดดโอเค ใครที่อยากเล่นกับผม ก็แอดมาได้เลยนะครับ ถึงว่าฮิ แล้วก็ มายมก4ตัวไม่ก็3ตัวเลย3ตัวก็ slash h 1นะครับผม ก็ง่ายๆผมไม่มีระยะตั้งแล้วทุกคนเลยเอาฮิไปเลย โอเค ก็เป็นเกมที่โหลดใหม่แหละทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันโหลดช้ามากเท่าไหร่แล้วกันคือช้ามากแล้วกัน ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเล่นนะทุกคนไม่รู้ทำไม แล้วเราจะมาเล่นกันเลยนะทุกคน ก่อนอื่นนะทุกคนแล้วก็ไปที่เครื่องแล้วก็คอมพิวเตอร์ทำงาน ไปเลยไอ้หนูเน่า ก็ อะไรวะนกเหรอ ตามนกไปแล้วกันนะทุกคน เคชีสถูกค้นพบแล้ว ก็ชีสก็อยู่นู้นนะผม ซึ่งเราอยู่ที่ใกล้สุดนะทุกคน คือเราอยู่ที่ใกล้สุดแล้วทุกคนไอชีสอะไรน่ะ เราอยู่ที่ใกล้สุดแล้ว โอเค ก็ไปนะทุกคน กินแม่เลย โอเค เราเก็บไปได้แล้ว เอาเฮ้ย ถูกทอมเก็บเรียบแล้วเหรอ เพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะแบกนายเองเพื่อน เปิดดิโอ ไม่เราไปเอาไม่ทันไม่ ก็เราก็ได้มาหนึ่งนะซึ่งผมจะเลือกอันนี้ไว้ก่อนเลยนะผมโอเคขนชีส5ชิ้นนะ โอเคเก็บไปทุกคนแล้วก็เราก็เอาลงมาข้างล่างฮะรูอยู่ไหนก็ใส่ไปรูนั้นเลยแล้วก็ กดไปทุกคน ตอนนี้ทอมไม่รู้อยู่ไหนทุกคนนะ ทอมอยู่ชั้นบนกับเพื่อนนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเหมือนกันนะทุกคนทอมมาแล้วทอมมาแล้วทอมมาแล้วเพื่อน ทอมมาแล้วเพื่อน ทอมมาแล้วเพื่อน นี่เราให้เพื่อนเราได้รับกระโดดอีกขั้นหนึ่งนะผม เอ้ยแล้ว กะว่าจะปิดโอ้โห โอเคไปต่อไป ดูเหมือนว่าแมวจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคน ซึ่งผมก็ต้องรีบไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันไม่ทันไง ปิดเอาเอ้ยแล้วปิดข้างล่าง โอเคไป ไปแล้วเพื่อน วิ่งวิ่ง กด skill ไปได้ ทำช่วยแล้วเพื่อน <coughs> เอาเลยเพื่อนเอาเลย โอเค เอานี้แล้วกันนะทุกคน ปาปุ๊บทำมันจะได้นั้นเลยทุกคน ก็อันนี้มันสามารถกำหนดระยะเองได้ทุกคนนะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยแล้วทุกคน โอ้ยไม่ไม่ไม่เพื่อนกระโดดสูง ฉันให้นาย ก็โรบินฮูดเป็นตัวที่ใช้กระโดดอยู่นะรีบตกลงเพื่อวิ่งหนีทุกคนหนีไปหนีเร็วหนีเร็วทุกคนหนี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 ผม วิ่งแล้วทุกคนเจอ เฮ้ย ไปให้เพื่อนเราอยู่คนเดียวได้ไงล่ะใช่ไหมเพื่อน ก็สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายช่วยเหลือเพื่อนนะผมขอแนะนำว่าให้ ซื้อโรบินฮูดดีกว่าทุกคน มันจะช่วยเหลือเพื่อนได้มันช่วยเหลือเพื่อนก็ได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็หยิบมาแล้วก็ปาไปเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอาโอ้โหปาไม่ได้ เว้ย โอเคเพื่อนเราอันนั้นหมดแล้วเอ้าหนูชนะก็เป็นไงทุกคนเร็วไหมมันจะเร็วหรือว่าช้าก็ขึ้นอยู่กับตัวของตัวเองแล้วคน แล้วเดี๋ยวเราก็มาเล่นทอมกันต่อเลยนะผมว่าทอมมันเล่นยังไงนะผมซึ่งกูได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนเอเวส เศร้า โอเคครับผมเราก็มาเล่นทอมกันต่อเลยนะครับผมทอมไปเห็นมาแนะนำดีอ่ะ 5 6 7โอ้ยกว่าจะได้ เฮ้ยรีบกดดีเพื่อนผมอุตส่าห์เป็นทอมมาให้คนแล้วนะ อุตส่าห์เป็นแมวให้แล้วนะทุกคน รีบกดดิครับ เดี๋ยวดูซิว่าผมว่าเป็นตัวไหนแล้วว่า เอาตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเป็น ไอ้นี้ถ้าเป็นอันนั้นผมไม่ค่อยชอบถ้าเป็นไอ้ผมไม่ค่อยชอบถ้าเป็นไอ้ตัวนั้นอะเพราะว่ามันแค่พ่นพิษอย่างเดียวซึ่งผมว่ามันทำอะไรไม่ได้เราเอาทอมดีกว่า โหดกว่า 86แล้ว 86แล้วโอ้โหช้านะคนผมบอกว่ามันช้ามันโคตรช้าอ่ะ โอเค90แล้ว96แล้วทุกคน96แล้วตัวไหนต่อ100โอเคคินกวย เราก็จะมาจัดการมันกันนะครับทุกคน ซึ่งผมจะ ไปตรงนี้แล้วกัน เพราะผมว่าหนูมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ แล้วหนูหายไปไหนเอ้ย หนูมันไม่มีเลยทุกคน เอา หนูอยู่ชั้นบนทุกคนหนูอยู่ชั้นบน เพราะว่าตอนนั้นอันนั้นมันหายไปทุกคน ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าหนูอยู่ชั้นบนแน่นอน ผมจะไม่ทำร้ายหนูนะ ผมจะวางกับดักไว้นะทุกคนนะ เฮีย ห้อยอะ ห้อยอะ โอเคหนูอยู่ชั้นบนกันหมดเลยทุกคน เอาโดนเองอะ ฮะกำลังมีคนขึ้นมา โดนแน่นอน เอาไงเอาไอ้หนูมึงเอาไงซึ่งผมจะให้หนูนั้นไปก่อนนะทุกคน แล้วก็แค่เก็บของมาแล้วกันนะ หนู3ตัวเริ่มปฏิบัติการได้ อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย จับไปแล้วจ้าเอ้ยไอ้เวท มานี่มานี่มานี่ มานี่โอ้เจ็บไอ้เวทกูเจ็บไอ้หนู ได้นายกล้าทำฉันเหรอ ได้ แล้วก็อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ แน่นอน กูมีทั้งป๊อปปืนปอนเกมป๊อปแมนขี้ม็อบ เป็นทอน จับมาเอา ไม่ได้เลย คอยไหนไหนไหน รอสักหน่อย เป็นคำดูถูกกันนะทุกคน คือคุณไม่ต้องมาเล่นกับผมก็ได้นะทุกคนผมบอกว่า ต้องเล่นกับผมก็ได้นะทุกคนนะวิ่งหนีโว้ยกูวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเด็กโป หานายทำอะไรเพื่อนนายไม่ได้หรอกนายช่วยเพื่อนนายไม่ได้หรอกไอเด็กโป ผมจะวางไว้ตรงนี้ทุกคนเพราะว่าอะไรอย่างนั้นเหรอเราก็จะเก็บอันนั้นมาแล้วก็ เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยไอทีมนี้แม่งเล่นเป็นว่ะทุกคน เปิดอันติก เฮ้ยอีกแล้วเหรอมึง อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอมึง เออจะตายแล้วกู มาเล่นยากแล้วกัน ต้องมีฝีมือหรือชำนาญจริงๆนะทุกคน เอาเฮ้ยแล้วก็จะปิดประตูใส่ตัวเองทำไมวะนั้น โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วบอกว่าโกรธแล้ว เอ้าตกอีกวะ เปิดอันตีความโกรธก่อนแล้วก่อน ทำไมเราก็เอาแต่ตัวนี้นะมัน เฮ้ยอีกแล้วตัวอีกแล้วโว้ย ซึ่งมันก็น่าจะมาแน่นอนแล้วก่อน อืม อืม บ๊ายบายหนู เอ้าเฮ้ย โปครับผมเจอโปร ไม่นี่มันโปรไม่ได้ดีวะ อืม ฮ่าฮ่าฮ่านายไม่รอดละเพื่อน <coughs> แล้วเราก็มีอีกตัวหนึ่งนะผม รีบหยุดไม่ให้หนูนี้ใช่สิข้าจะไม่ให้เจ้าหนีหรอกไอ้หนูเวน ยา เราจะไปพังกำแพงมันกันนะครับทุกคน ผมมีวิธีไว้ ในดไม้แล้วกัน จุดละ มีไดนาไมต์นะทุกคน ไดนาไมต์ของมันต้องช่วยได้เดี๋ยวเว้ย ตายไปแล้วตัวหนึ่งเว้ย เอ้าเฮ้ย เปิดอันติกสุดโหด ผมจะจับรัวๆแล้วทุกคน จับหนู3ตัวใช่ไหม เอาวางไว้เลย เรารอมาเลยก็ได้นะ 4-5 วิก็พอ เดียวเอง ถ้ามันหนีไปเราก็จับ มันหนีไม่ได้แล้วทุกคน เบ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  กินนี่แล้วนะอร่อย ซึ่งถ้ามันทิ้งเพื่อนแสดงว่ามันจะหนีไปคนเดียว ซึ่งมันก็หนีไม่ได้อยู่แล้วทุกคน ฮะแมวชนะ ก็ easy อะไรทุกคน ก็สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบนี้คืออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยตอนนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะผมมาเล่นเป็นเพื่อนผมได้นะคน ก็คลิปต่อไปผมจะรีวิว ด่านปลาปัวนะครับผม ก็ตอนนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย